สวัสดีครับพบกับช่องป้านางนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ EP นี้ลุงเดียก็เป็นคนใต้คลิปอ้ายแล้วก็บรรยายนะครับผมเนาะ หางเสียงภาษาไทย พอดีป้านางก็ปั่นป้าย ดีๆกับหนูน้อยเจ็ดประจันบานของเรานะ กุมารน้อยของเราเนาะ นี่ วันนี้ก็ทีมงานจรวดนะครับผมเนาะ ลุยจัดหนักครับวันนี้ นี่ จุดด้านบนแก่แบบนะครับผม ส่วนจุดด้านล่างนะครับกำลังเตรียม ภาชนะแล้วครับผมพร้อมที่จะผสม ปูน ก็คือนะครับ ตั้งหมู่ปูนนะครับผมเนาะ นี่กำลังเตรียมนะครับ จ่ายเครื่องนะครับผมนะตัวนี้ น่าจะเป็นเครื่อง Honda นะครับ นี่กำลังตกแต่งยึดก้ายึดได้อยู่นะครับผมนะ กาทุนแรงไปนะครับ ส่วนอีกจุดนึงก็กำลังฉีดน้ำกำแพงเพื่อฉาบนะครับผมนะ ฉาบ นี่ ด้านบนเราก็แก้แบบนะครับ แก้แบบเสร็จก็ซีลเหมือนเดิมครับผม นี่ได้ว่าตามปานางว่า <laughs> เดี๋ยวจังบอกว่ากัน แมงวันจอครับ นู่นนะได้ยินเสียงเครื่องปั่นนะครับป้านางกำลังปั่นอยู่นะครับ ปั่นป้ายเด็กๆนะครับเพราะว่ามัน2-3 วัน 3-4 วันแล้วเนาะ ก็สักครั้งอีกครับ นู่น ขอโทษ อยู่มุมนู้นครับผม ส่วนยูทูบเบอร์ป้าวันไปไหนแล้ว ก็งานก็จะคืบหน้าไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับผมเนาะ เป็นภาพไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเราได้นั่ง ชมวิวดาดฟ้าจิบกาแฟแน่นอนครับ อีกไม่กี่วัน FC บางท่านบอกว่า 1 พฤศจิกา ได้นั่งจิบกาแฟแน่ แต่ลุงเดียวว่าน่าจะก่อน ตามมาอุบิเหตุกับฝนนะครับ นี่ ครึกครื้นครับวันนี้บรรยากาศครึกครื้น วันนี้บรรยากาศครึกครื้น ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานหลบเหลี่ยมกันเงียบเฉียวช่างไปไหนหมด <laughs> เดินแอบมาดู <laughs> นี่ ก็งานจ้าบนะครับผมนะ วันนี้งานจ้าบแกแบบโซ่ นะครับ นี่ใช้เครื่องทุนแรงนะครับผม การทุนแรงไม่ได้เยอะนะครับตัวหมูปูนนี่นะครับ
แม่เอาไว้ข้างไหน จุ่มถอย
น่าเห็นไหมบอกโยนมาเลย
เฮ้ยคือบัวเอาหลัวสิไปเลย
เอานะครับผมให้เห็นบรรยากาศนะครับผมเนาะการทำงานของทีมงานนะครับผมนะ เก่งครับ เป็นมืออาชีพ ในการทำงานนะครับผมเนาะ ถือว่าคุ้มค่านะครับผมนะ กับผู้ว่าจ้าง นะครับ เราเสียเงินไปนะครับ เราได้งานดีๆ ออกมาอย่างมีคุณภาพ ก็คุ้มค่ากับเม็ดเงินครับผม เดี๋ยวไม่นานแล้วนะครับ หรืออาจจะ 1 พฤศจิกา FC ที่ มีโอกาสมาได้นะครับผม อาจจะได้นั่งจิบกาแฟด้านบนแน่นอน ชมวิว เช้าๆ เย็นๆ นะครับผมเนาะ นี่ หกลูกนะครับ หกลูก หกลูก ตัวนี้เป็นปูนฉาบนะครับผมเนาะ ฉาบกำแพง เพราะเมื่อวาน พี่ช่างก็มาจับเสียมเรียบร้อยแล้ว จับเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ก็ยังบังด้านหลังนะครับ ห้องน้ำอีก ไม่กี่เสาครับผม นิดหน่อย นิดหน่อย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดคำโฆษณานะครับผมนะ กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ฝากติดตามช่องป้านางด้วยครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง พอดีป้านางไม่ว่างนะครับผมนะ ตั้งเด็กๆ แล้วก็หนูน้อยผู้ป่วยนะครับผมนะ แล้วก็ลูกชายครับผม แล้วก็ซักผ้าได้สารพัดครับผม โอเคครับ ฝากติดตามเฟซของป้านางด้วยนะครับผมนะ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม